บอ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 
สวัสดีค่ะพบกับช่อง eve aff อิงอลินกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะคะ เกมเนี่ย สำหรับคนที่เล่นได้
อ๋อ
เครื่องก็จะบักอ่ะ
ชุดอะไร
อืม
ชุด
เนี่ยจะพาไปดูที่ซื้อของกันนะคะ
เออมันคือชุดว่ายน้ำ
แต่งชุดว่ายน้ำแต่ว่าอันนี้ชุดอาบน้ำ
ไม่ใช่ชุด
โอ้ น่ารักโซคิมาก
อันนี้ชุดอะไร
ชุดเล่นไงเล่นไงอันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ชุดเล่นน้ำ
อันนี้ชุดอาบน้ำ
ก็จะค้นบ้าน
ใช่อันนี้ก็อันนี้ชุดธรรมดาอันนี้ก็ชุดธรรมดา
อันนี้ อันนี้ไม่ชุดเล่น
สเต็กเป็นตาแซ่บ
อันนี้ชุด
อาบน้ำหอมน้ำว่ายน้ำ
อาบน้ำ
เอาอันนี้ไปเก็บไว้ก่อนอันนี้ของสำคัญ
มีสกินทำงาน
เนี่ยไอ้อยากเป็นพนักงานขายไหม
ไม่
เฮ้ยไอ้ก็แต่งตัวแบบหนูดิ
เออเออ
เนี่ยแบบเนี้ย
ชิงช้า
แล้วก็จะมาเล่นกันอ่ะ
สวยมาก
โอเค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 
เพราะยี่ถ่ายคลิปไง
สวยด้วยรวยด้วยสวยด้วยรวยด้วย
แล้วหนูก็จะเป็นคนพูดว่าวันนี้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอเคทุกคนไปดูตอนเราแต่งใส่อะไรนะ
เอาไว้เอาไว้
อยากเพิ่มไหม
อุ้ยอิงชุดนี้สวยเนาะ
สวย
ที่ปัดแก้มก็มีนะจ๊ะ
สวย สวยสวยสวย
เอาไว้ก็เก๋ไม่ก็เก๋
อิงชอบ
เอาไว้ก็เก๋ไม่ก็เก๋
เร็วๆชุดแบบหนูเร็วๆชุดแบบหนูนี่
ก็จะซักผ้า ดีกว่า
แต่งชุดตามตาม แบบของอายิปเลยแล้วค่อยแต่งแบบหนูเป๊ะๆ ห้า
อึ๊บ มาแล้ว ก็จะเปลี่ยนชุดก่อนนะจ๊ะ
ขี่รถไปหาเพื่อนดิ บีบสิว
เอ้ยอย่าอิงมันจะทะลุอย่าอิงอย่า
อ้าวทำไมเอาน้ำไปใส่ตอนไหนเนี่ย
ไอไม่เอาใส่อาอีฟ
ไอเอฟเอาน้ำอะไรไหม เออ
ก็จะซัก
ขี่รถไปหาแม่ในบ้าน
ซักเสร็จ
อีฟ ใส่แบบตัวหนูดิ
แป๊บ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 
แป๊บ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 ไว
ไม่
แป๊บ
มันเจอกันไม่ได้
อาบน้ำดีกว่า
หนูจะเล่นด้วย
จิ๊บ
หนูจะพูดเลยแต่พี่ก็เล่น
อาบน้ำก่อนนะคะ จิ๊บ ดุ๋มบุ๋มบุ๋ม
ได้ไหม
เสร็จแล้ว ซักผ้าเสร็จแล้ว
ได้ไหม
มันคงไม่ได้แล้วแหละ
ได้
ไหนเอามาแค่ตัวเดียว
ทำไม
Yourself
อุ้ยดูดิ ความลับดูดูเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วหนูกดปุ๊บ เนี่ย เข้าไปในนี้ได้เลย
ซื้อสบู่
แต่ถ้าปิดเข้าไปไม่ได้ดู เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อุ้ยน่ารักมากตัวไหนก็ไม่รู้ทำไมน่ารัก
มาอะไร มา อะไร